Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ Jookkui Mini 4 Wheel วันนี้ฮะ ลืมไปแล้วครับผมว่ามีตัวนี้อยู่ ตัวนี้ครับคือ Max Breaker CX-9 ครับผม ลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้มา ฮะก็เดี๋ยวมาตัดกัน ดูก่อน ซึ่งตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัว Reproduct ครับผม ซึ่งเขาเคยออกมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ผมก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นในราคาแพงด้วย เพราะว่า ซื้อมาตอนนั้นราคาเขาขึ้นไปแล้ว ราคาดีดขึ้นไปแล้ว แล้วมีรอยบุบนิดหน่อยจากการขนส่งฮะ เนี่ยครับตัว ของเก่าที่ผมซื้อมา ผมซื้อจากญี่ปุ่น 5,400 เยนนะผม 5,400 เยนก็ประมาณ 3 5 15 ประมาณ 1,500 บาท ตีคร่าวๆนะครับ ตีง่ายๆเลยก็ 1,500 บาท ตัวนี้รู้สึก 400 กว่าบาทเองครับ 400 กว่าบาทเอง รหัสตัวใหม่นี่ฮะ 95294 ครับผม ส่วนตัวเก่านี้เขาจะเป็นรหัสนี่ฮะ 94689 ครับผม ก็ด้านนี้ก็จะเหมือนกัน ด้านนี้ก็ เหมือนกันฮะ เหมือนกัน มีต่างกันตรงนี้นิดหน่อย Mini 4 Wheel Drive .Japan ตัวเก่าเขาจะมีตัวใหม่เขาจะไม่มี ต่างกันน้อยมากจริง รหัสก็จะไม่เหมือนกัน Made in Philippines เหมือนกันฮะ Max Breaker CX-9 Black Special ครับ ก็มาเปิดดูข้างในกัน ฮะตัวนี้นำเข้าโดยสยามทามิย่าถูกต้องตามกฎหมายครับผม ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะฮะ facebook.com/virusmini4wheel ครับ ครับ ในกล่องนะฮะเขาก็จะมีเนี่ยฮะชุด roller ยางขอบ roller สะพานไฟ เกียร์เป็น 4:1 ครับผม ตัว ปกติให้เป็นสีชมพูมาใช่ไหมฮะของซูเปอร์เอ็กจะเป็นสีส้ม แกนล้อจะเป็น 72 มิลจะยาวกว่าปกติ เพราะว่าเป็นโครงซูเปอร์เอ็กเขา ฮะล้อเป็น 5 ก้านสวยมากเลยเหมือนแม็กล้อรถยนต์เลย 5 ก้านสวยสวยเลย ฮะวัสดุจะเป็น PACF ครับผมจะชี้ไปที่ PACF สำหรับคนที่สงสัยว่าวัสดุคืออะไรก็ย้อนกลับไปดูได้ ตัวโครงตัวนี้ฮะตัวโครงตัวนี้จริงๆแล้วเขาต้องเป็น PACF เหมือนกัน ก็คือเป็น คาร์บอนฮะ คาร์บอน reinforced ครับผมตัว body ฮะเป็นสี smoke ครับผมสีดำใสๆ smoke part ประกบผมไม่แน่ใจว่าเป็น อ๋อ part ประกบเป็น ABS ครับไม่ใช่คาร์บอน ยางก็เป็นยาง hard สีขาวครับเป็นหน้าแคบหลังกว้าง เป็นยาง slick ครับผมสติกเกอร์เป็นสะท้อนแสงหมดแล้วสมัยนี้ ไอ้นี่เป็นตัว reproduct สมัยก่อนก็สะท้อนเหมือนกัน ครับผมก็จะมีใบประกอบใครประกอบไม่เป็นก็ประกอบตาม ใบประกอบไปนะฮะ ก็จริงๆความพิเศษของตัวนี้ฮะอย่างที่ทราบกันคือตัวโครงเขาจะเป็นคาร์บอนครับผม ซึ่งถามว่า Super X มีโครงกี่แบบผมก็ ไม่แน่ใจแต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาจะมีโครงขายแยกครับคือตัวนี้ ก็ซื้อไว้นานแล้วแหละ 94824 ไม่รู้จะ reproduct ไหม Carbon Reinforced Super X Chassis ก็คือโครงแบบเดียวกันกับนี้เลย โครงแบบเดียวกันเลยฮะแต่ว่าชุดนี้จะมี ล้อคาร์บอนที่เป็นล้อขนาดเล็กมาด้วยยางสีขาวครับผม ตัว part จะเป็นสีเทานะครับเป็นตัว part สีเทา Made in Philippines Super X Chassis ฮะ แล้วก็อันที่ผมมีอันถัดมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งขายไม่นานนะน่าจะปีที่แล้วนี่เอง 95240 อันนี้เป็น Super XX นะครับSuper X จะต่างกับ XX หลายส่วนนะฮะสังเกตตรงปีกฮะนี่คือ Super X จะมีรู Super XX จะไม่มีรูฮะแล้วก็มีหมายถึงรูตรงปีกนะฮะแต่ว่าตัวยึดจะมี3รูของ Super X จะมีแค่2นี่เป็น Super XX ครับตอนนี้จะเป็นสี ชมพูกับเขียว นะ Super XX Chassis เป็น Fluorescent Color ฮะคือสีแบบนีออนสีแบบแสบๆอย่างเงี้ยครับ ชมพูกับเขียว95240แล้วก็จะมี เนี่ยฮะ95242ใกล้ๆกันเป็น Super X นะครับไม่ใช่ XX ดูจากปีกฮะ จะเป็น Super X เฉยๆเนี่ยฮะ95242จะเป็นสีดำกับสีแดง part สามารถสลับสีกันได้ฮะอยากจะสลับสีอะไรก็สลับกันได้เพราะเป็นโครงรุ่นเดียวกัน จะเป็นโครงดำ part แดงโครงแดง part ดำอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ ส่วนนี้เป็นของเก่านะฮะ เป็น Super X แบบ Reinforced รหัส 94315 ฮะ ก็คือจะเก่าหน่อย แล้วก็มี 94314 จะเก่ากว่า 1 เบอร์นะฮะ เป็นโครงสีดำ Reinforced นะฮะ ไม่ใช่คาร์บอน แต่เป็นแบบ เสริมแรง Reinforced แข็งแรงฮะ แข็งแรง พายเป็นสีส้มอันนึง สีม่วงอันนึงฮะ อันนี้เป็นของเก่าเก่าหน่อย ได้มา นานแล้วเหมือนกันครับ น่าจะเกือบปีแล้วล่ะ ได้จากในกลุ่ม Society มา ครับก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะฮะ เป็นโครงคาร์บอน Super X อาจจะทำยากหน่อย อาจจะทำ ส่วนตัวผมชอบ Super XX มากกว่า เพราะทำง่ายกว่า ใครถนัด Super X ก็แล้วแต่ชอบฮะแต่ถือว่าสำหรับสายสะสมฮะถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าของเก่าเนี่ย ของเก่าที่ผมเคยซื้อมาเนี่ย1,500 บาทเลยทีเดียว นะฮะนี่ขนาดไปซื้อญี่ปุ่นนะครับ ยัง 1,500 บาท ของไทย ของที่เข้ามาในไทยฮะตัวนี้เป็นตัวทำใหม่ ก็คุ้มค่า คุ้มค่าน่าสอยจริงๆ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ ไวรัสมินิ4 Wheel ครับผม facebook.com/virusmini4wheel ถ้าบอกว่าดูรายการ Jookkui มามีส่วนลดให้นะครับ อย่าลืมนะครับ การ สนับสนุนสปอนเซอร์รายการฮะเป็นการสนับสนุนผมด้วยอีกทางหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ Jookkui Mini 4 Wheel สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld